ที่เราไม่เคยเล่น
อ้นคาเอ็กครับผมวันนี้ผมอยู่กับพี่ประธานไพรัตน์รองประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับผมวันนี้เดี๋ยวให้พี่ไพรัตน์เนี่ย
เอาที่ได้ นี่เราต้อง บิดเพื่อให้ตัวเรา
พา ชมออกกำลังกายนะครับผม
บิดเพื่อให้เอวมันเข้าที่ ให้พุงเราหาย
ให้มันยืดหยุ่นก่อน
อันนี้วันหนึ่งประมาณ1,000 ครั้ง
พันครั้ง
แล้วถ้าสมมุติว่า
ไปกลับนับหนึ่ง
เริ่มต้นนะครับพี่ไพรัตน์
เริ่มต้นก็100 200 หรือ 50 20 ไปก่อน
100 200 ครั้งใช่ไหมครับ ก็คือใช้แค่ท่อ PVC
ใช่
นะครับแล้วก็ทำอย่างนี้แล้วหมุนไป
ใช่
200 ครั้งต่อวันนะครับมันได้สัดส่วนไหนครับพี่ไพรัตน์เอวเหรอครับ
ใช่ นะ มันเอวเราไอ้ไขมันตรงห่วงยางข้างๆมันจะหายไปหมด
ท่านประธานแล้วหลังติดไหล่ติดนี่ต้องท่าไหนฮะ
ลายติดเนี่ยลายติดก็ในนี้เลย
จะเป็นไงวะ
นี่เลย
นี่ท่าไหล่ติด
นี่เลย นี่เลย นี่แล้วก็ลายติดก็มีท่าไม่ใช่ง่าย
อันนี้ออกส่วนอกเหรอครับพี่
ออกส่วนอกไปถึงข้างล่างไปถึงตั้งแต่หน้าท้องไปถึงนู่นเลย
อ๋อ
นะไม่เนี่ย
โอ้ย
อืม
ถ้าทำใหม่ๆนี่น่าจะปึงหน้าท้องปวดเลยนะเนี่ย
โอ้โหปวดเลยตึงเลยแหละจริงๆอันนี้เพราะว่าตรงนี้มันจะ
ใช่ไหมครับ
ใช้ซิทอัพ
มัน
ตรงนี้กี่ทีครับพี่เวลาครับ
อันนี้ผมเล่นอยู่ประมาณ100 ถึง 120 ต่อครั้ง
100 120ใช่ไหมตรงนี้ได้หน้าท้องด้วยใช่ไหมครับพี่
ได้ทุกอย่าง ตัวนี้ได้มากหน้าอกก็จะตั้งแล้วผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องไปศัลยกรรม ได้หมดตัวนี้เขาเล่นกล้ามท้อง
ตัวนี้คือกล้ามท้อง
กล้ามท้องนี่ตรงนี้เราจะ
ที่เราเห็นกันอยู่นะครับ
มาอย่างเงี้ย
แต่เดี๋ยวดู
เราตอนแรกเราก็ทำยืดไปหน่อย แล้วก็
อ่า
ตึงเลยฮะ
เอ๊ะนี่เหมือนเทรนเนอร์เลยนะเนี่ย เหมือนเทรนเนอร์ในฟิตเนสนะ
เราเนี่ยมันจะตายที่ขาก่อน
ขาเหรอครับพี่
ขาเนี่ยเราต้องเล่น
ถ้าขาอ่อนแอใช่ไหมพี่
ดัน ถ้าขาอ่อนแอคุณก็เดินไม่ได้ละ
อ่า
คุณนั่งวีลแชร์ตัวนี้เราเล่นอยู่ที่ประมาณผมเนี่ยตั้งอยู่27 กิโล
ฮะ
7 กิโลนะฮะ
27
27นะครับผม
27 เหรอ
โอ้ยเยอะๆนะ
27 กิโล
27 ก็
เดิน 15ก็เหนื่อยแล้ว
ค่อยๆเพิ่มเอาค่อยๆเพิ่ม
โอ้โห
ค่อยๆเพิ่มไปเนี่ย
ผมเริ่มที่1 ขีดก่อน
นะ
ก็เงย5 กิโลนี่5แค่เลย
ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เรางัดขาเนี่ยงัดให้ได้
10 โลก็เหนื่อยแล้ว โอ้อันนี้แท็ก
เล่นขาก่อนนะครับพี่นะ
ใช่
อันนี้แท็ก
อันนี้จะได้ประมาณ ผมเล่นครั้งหนึ่งประมาณ120แล้วก็ประมาณสัก10 ครั้ง ผมก็จะยืดตัวนี้ด้วย
ไม่ต้องปั่นจักรยานเลย
ตัวเนี้ยมันสำคัญที่เนี่ยต้องเล่นกล้ามแขนแล้วก็ หน้าอกที่มันขึ้นมา
อ๋อตรงบ่า
ไม่ชอบกีฬา
อืม เดี๋ยวเอาอะไรมาวัดดิ
เอาไว้ที่
มวลสาร มีมวลสารอะไรบ้าง <laughs> เจ้าอาวาส
ต้องขึ้นกล้องแล้วเนี่ย
ไม่ต้อง
ดูว่าแข็งแรง
เนี่ยนะอันนี้เนี่ย balance ด้วยโอเค
อืม
เสร็จแล้วครับผม
เยี่ยม
กี่ครั้งครับพี่อันนี้ของพี่
ผมเหรอครั้งหนึ่งประมาณ120เหมือนกัน
พี่ทำครั้งละ150ครั้ง120 ครั้ง
120แล้วก็ประมาณ5ครั้ง
นี่เรา
นี่ได้ไหล่ได้แขนเลยได้ไหล่
โอ้ 600 ครั้งต่อหนึ่งวัน
ก็
โอ้คอร์สหนึ่ง
รวมแล้วประมาณ 6,000
เมื่อกี้ท่าเมื่อกี้นะฮะคอร์สหนึ่งประมาณ120ทำทั้งหมด5ครั้งแต่ถ้าเริ่มต้นเนี่ยก็ประมาณสัก10 20อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
นะ เอาแค่ตัวเองแข็งแรงพอก่อน
ครับผมค่อยๆเพิ่มปริมาณไปใช่ไหมพี่พลังครับ
แล้วก็มาที่นี่ พวกเนี้ยมันเล่นได้หมดเล่นปีกได้ ตัวเนี้ยโหนมานี้ได้
มันมาหน้าเหรอครับพี่
แล้วก็ดึงตรงนี้ได้ตัวเนี้ยเล่นตัวเนี้ยซื้อได้ต้องซื้อ
ตัวนี้ตัวเดียวนี่เล่นได้หลายอย่างนะพี่
เล่นได้หลายอย่าง
อันนี้มาไงครับไม่เคย
ประมาณ 100,000 กว่าบาท
ทอรัส
โอ้ยมันมีทองด้วย
เต็มนี่เลยเหรอ
เนี่ย
ไอ้โจมึงลองออกไปหน่อยไอ้ทอง
แล้วก็มาท่านี้ก็ได้เวลานี้ก็เล่นปีก
ทำปั๊บเลย
ข้างหลัง ปีกข้างหลังตรงนี้มา แล้วก็เล่น เนี่ย
เฮ้ย
นี่ขนาดไม่ได้ใส่ลูกตุ้มนะเนี่ย
นี่เล่นตัวนี้ขึ้นมา
อันนี้เล่นกล้ามแขนนะครับผม
ครับ อันนี้ประมาณครั้งละ20ก็พอแล้วทำสัก100หรือ200
ให้มันได้ออกกำลัง
วันหนึ่งพี่เวลาใช้เวลากับ
3 ชั่วโมงครึ่ง
แอเรียตรงนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ 3 ชั่วโมงครึ่ง
3 ชั่วโมงครึ่ง
ในการออกกำลังกายเนี่ยนะฮะ
ชั่วโมงครึ่ง
คือเซตเช้ากับเย็น
ไม่เช้าวันเดียว
3 ชั่วโมง
ไม่ใช่ไม่ใช่บ่าย3 โมงถึง6 โมงครึ่ง
อ๋อ
3 โมง 6 โมงครึ่ง
เวลาคุณจะเล่น
น้อยไปหน่อย ไปขนาดไหนใช่ไหม
น้ำหนักมาก
sit up ตัวนี้ถ้าไม่มีเครื่องพวกนี้
ต้องเอาตัวเบาได้เลยดึงข้อ
อย่างที่ผมบอก อยู่บนเตียง
ดึงข้อ
อ๋อวันนั้นที่อยู่ที่โรงแรม
ที่ใต้ชานเข่า35 องศานะ
เอา
นั้นดีมากเลย
ยังไงนะ
เอ้าอ้นไม่เห็นหรอ
ตอนไม่อยู่
อ๋อคนไม่อยู่พี่
เดี๋ยวสาธิตต่อขึ้นมา เรานอนลงไปราบอย่างนี้ นอนลงไปอย่างนี้
จะดู
สันเข่า
ง่ายๆนะแต่ทำจริงไม่ได้นะ
นะ
ตัวเล่นไม่ได้นะตัวนี้นะ
ทำจริงไม่ได้นะ
ขอบคุณครับพี่
ไม่ได้นะ
อันนี้ ไม่เป็นนี่หลังสองนะหลังพังเลย
ไม่
หลังพังนะ
นี่มาเตะข้างหลังนี่ไป
หลังพังนะ
เนี่ยเหรอ
ไปหมด
ท่าเนี่ย
ไม่เป็นนะ
ไม่เป็นหลังพังนะ
เนี่ย
ต้องเป็นนะ
มันให้ได้ประมาณสัก 100
อยู่บนเตียงดีกว่าเพราะมันจะนิ่มใช่
101 อ่ะพี่ อ๋อบนเตียงก็ได้นะพี่
ผมครั้งละ 100ผมครั้งละ100ก็นี่แหละ
เป็นนะ
อันนี้ดี
แล้วก็วิดพื้นเนี่ย
อันนี้
วิดพื้นเนี่ย
นี่มีนี่มี
อันนี้ดีนะ
เอาอย่างนี้นะ
จะไหนมีหลัก
ได้ขาได้กลางท้อง
นี่มันจะได้กำท้องเป็นหลัก
นี่
นะ
ผมเห็นมุมนะ ผมไม่ได้เก่งนะ พี่กดแล้วต้องจิ้มกันแรงๆ
นี่อย่างนี้ก็อันนี้รับเล็บ
กี่ครั้งอะพี่อันนี้
ผมเนี่ย120
ทำคอร์ส 120ครั้ง
แล้วก็ประมาณ 8 ครั้ง
นะ น่าจะแข็ง
128 ครั้ง
ได้ช่วง
คือต้องเรียนท่านผู้ชมว่าถ้าสมมุติว่าเราเริ่มต้นนะครับเราก็ค่อยๆเริ่มจาก 20 30ไปก่อน
แขน นี่ได้แขนบ่าไหล เนี่ย
นะครับผม
ผมเริ่มจากห้า
เริ่มจาก5ใช่ไหมพี่ เราค่อยๆใช่ไหมพี่
โอ้ท่าเนี้ย
ผมเรียนแจ้งนะครับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะครับผมบอกว่า
เห็นไหม เนี่ยคนที่ออกกำลังกายตรงนี้จะบุ๋ม
ดูนะฮะ
ตรงนี้จะบุ๋มก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะมาตามด้วยไอ้นี่
ณเวลานี้พี่วิรัตเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับพี่
74
ไอ้
4 74
ปีเกิด
พี่อายุ 74 นะครับ
แล้วประธานอยู่เหรอฮะ
ดูดิทุกอย่างดิ firm มาก
อาจารย์ก่อน
แล้วอาจารย์ปี
บิดดู
อาจารย์
เราคนเราเนี่ยมีอยู่ 3อย่างที่จะทำให้เราแข็งแรง
เคล็ดลับสุขภาพแข็งแรงครับผม
แล้วอย่างอื่นจะสำเร็จหมดเลยเพราะว่า1ออกกำลังกาย ทานให้เพียงพอ นอนให้เพียงพอ นอนให้อิ่ม3อย่างนี้ท่านจะพาธุรกิจของท่านไปสู่สำเร็จได้ตามเป้าหมายที่ท่านตั้งไว้แต่ถ้า สุขภาพไม่แข็งแรงไม่อะไรเนี่ยมันก็ไปไม่ได้ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า
โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณพี่วิรัตครับผม
เอาบัตรมือหน่อย
นะฮะสุดยอดไหมฮะ พี่วิรัตเอื้อชูยศครับรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับผมอายุท่าน70 กว่าแล้วท่านมีสุขภาพแข็งแรงมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม
สวัสดีครับ ผมต้องบอกว่า